แล้วก็ในช่วงนี้นะครับคงถึงเวลาที่สมควรแล้วนะครับในโอกาสนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ภัทรพงษ์ มกรเวสนะครับท่านผู้อำนวยการศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นให้เกียรติกล่าวต้อนรับและกล่าวเปิดงานเป็นลำดับถัดไปขอเรียนเชิญครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่เราจะจัดกันขึ้นมาสำหรับศูนย์โรคหัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ธีมปีนี้นะครับจะเป็นเรื่องของ Intensive Care นะครับ Critical Strike นะครับ 2023 นะครับก็เป็นงานที่พวกเราคิดว่าจะเป็นงานแรกนะครับที่เราจะเอาเรื่องของ Cardiac Critical Care นะครับในมุมมองต่างๆ ทั้งมุมมองของ Medicine นะครับอายุรแพทย์โรคหัวใจนะครับแล้วก็ CVT นะครับแล้วก็เรื่องของทางดมยานะครับซึ่งดมยาของเราเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญที่เป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของ cardiothoracic anesthesia นะครับแล้วก็เรื่องของเด็กนะครับซึ่ง topic ในงานนี้นะครับเราอยากให้ทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมนะครับได้ความรู้ในแง่ของมุมมองของการดูแลผู้ป่วยวิกฤตนะครับพอผู้ป่วยวิกฤตเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่มีความอ่อนไหวนะครับถ้าเราสามารถรักษาผู้ป่วยให้พ้นวิกฤตได้เนี่ยอันนี้คนไข้ก็จะมี prognosis ที่ดีขึ้นนะครับ2วันนี้นะครับเราจะมีเลคเชอร์กันนะครับในมุมมองที่หลากหลายนะครับของทุกๆสาขาวิชาชีพที่ผมกล่าวไปนะครับแล้วก็อีก1วันนะครับน่าสนใจมากนะครับจะเป็นเวิร์กช็อป hands on นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยในเวชปฏิบัติเกี่ยวกับ Critical Care เนี่ยต้องได้รับการดูแลผู้ป่วยที่ใช้เครื่องมือต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ central line นะครับ balloon pump นะครับการล้างไตนะครับต่างๆเหล่านี้นะครับ ventilator ต่างๆเนี่ยเราพยายามรวบรวมเข้ามาเป็นเวิร์กช็อปให้ได้ complete ใน 1 วันนะครับก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับแล้วก็หวังว่านะครับในช่วง 3 วันนี้นะครับ2วันเลคเชอร์1วันเวิร์กช็อปเนี่ยทุกท่านคงได้ประโยชน์นะครับจากการที่ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ของเรานะครับตั้งใจไว้ว่าเรามีอะไรดีนะครับเราก็อยากเป็น knowledge sharing นะครับให้กับทุกท่านนะครับไม่ใช่เฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเรามีผู้ลงทะเบียนเนี่ยมาจากทั้งประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของโรงพยาบาลเราว่าตอนนี้เนี่ยความรู้ของศูนย์หัวใจเราเนี่ยตอนนี้มีผู้ได้รับการยอมรับแล้วก็เข้ามาร่วมงานประชุมกับเราทั่วทั้งประเทศนะครับก็คิดว่าคงสมควรแก่เวลานะครับก็คงขอโอกาสเปิดงานประชุมอย่างนี้อย่างเป็นทางการนะครับและขอให้2วันนี้นะครับในเลคเชอร์แล้วก็1วันเวิร์กช็อปเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็หวังว่าทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมจะนำความรู้ไปนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ของตัวท่านเองและสุดท้ายเนี่ยผู้ป่วยวิกฤตในประเทศไทยทั้งโรคหัวใจเนี่ยจะรับการดูแลที่ดีขึ้นแล้วก็มีคุณภาพกับ safety ในการรักษาพยาบาลที่ดีขึ้นต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะครับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ภัทรพงษ์ มกรเวสเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกล่าวต้อนรับสำหรับผู้เข้าร่วมประชุมทั้งแบบ onsite และก็ออนไลน์และก็กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับขอต้อนรับท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกๆท่านนะครับทั้ง onsite แล้วก็แบบออนไลน์เข้าสู่การประชุมวิชาการ Intensive Care Critical Strike 2023 อย่างเป็นทางการนะครับ